กันบ้างนะครับ ยังใส่ยางเดิมอยู่เว้ย ยังใส่ดันลอปมาอยู่ สองศูนย์ห้าหกห้าอ่าซีรีส์ยางหกห้านะครับ พอๆกับตัวสูง แต่ล้อขอบล้อเป็นสิบ สิบหกนะครับ ตัวนี้ revo ตัวนี้สิบหกนะครับ แม็กจะเป็นแม็กเดิมนะครับ แม็กนี้ก็ทำความสะอาดยากนะครับ เนี่ยทำความสะอาดยากนะ เพราะว่าถ้าคนมือใหญ่อย่างผมเนี่ยนะครับ จะอันนี้หน่อย แต่มันใช้โป่งเหมือนกับโป่งของตัวสูงนะครับ โป่งของมันเหมือนตัวสูงเป๊ะนะครับ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวมิด อ่า เห็นไหมตัวมิดครับทำไมถึงรู้ว่าเป็นตัวมิดสัญลักษณ์ของมันก็คือมีไฟครับ มีไฟตรงนี้ แล้วก็เป็นโครเมียมนะครับ ภายในมาดูภายในกันบ้าง ภายในตรงนี้ รุ่นนี้ผมไม่เคยทดลองขับนะ เออเบาะมันเป็นเบาะผ้าเว้ยผ้าแบบ อันนี้มันสักสากผมว่าสากกับรุ่นผมอีกนะนี่สากกับรุ่นผมนะ รู้สึกความมันวาวหรือไม่มีใครเอาอะไรมา อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยผมว่า texture มันโอเค และข้อดีของการเป็นรุ่นนี้นะครับ คือมี มีแก้ววางให้สองตำแหน่งแทน แทนที่เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มีที่วางโทรศัพท์หนึ่งตำแหน่ง มีที่วางโทรศัพท์ให้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็สวิตช์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นมิด แล้วก็หน้าจอ multifunction อ่า ขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็น revo ตัวเดิมมันจะยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา ก็คือเวลาเรากดนะครับ ต้องเปิดกุญแจก่อนนะ มันถึงจะกดได้ เออ มันมีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันเป็นแบบมิดธรรมดานะ เกียร์ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับ Fortuner นะครับ มีที่ล็อกให้นะครับ มีปุ่ม power mode กับ eco mode ซึ่งผมได้อธิบายไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะครับ แล้วมาดูพวงมาลัย พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ไม่มีระบบ cruise control ให้ รุ่นนี้ไม่มีนะครับ สองจุดสี่ ไม่มี หน้าจอก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยๆอ่าช่องแอร์เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนคันได้ไหม <laughs> มีมีสิ่งที่มีก็คือ cool box เหมือนเดิมนะครับ อ้าวทำไมรุ่นนี้มี <laughs> แบบปรับสูงต่ำได้ด้วย เฮ้ย เออว่ะ แม่งปรับไงวะทำไมมีวะ นี่ปรับสูงต่ำได้ด้วย เออ ปรับไงอะเออบ้านนอกอีกแล้วกู เอามีปรับสูงต่ำให้ด้วยนะครับ แต่รุ่น อ๋อ ดึง ปรับสูงต่ำได้ ก็แล้วรุ่นตัวเองมีปะวะ เออ ไม่แน่ใจเว้ยผมว่านั่งสะดวกฮะ นั่ง สี่ประตูมี เฮ้ย อ่า มาดูฝั่งคนผู้โดยสารบ้าง เดี๋ยวผมจะลองนั่งนะครับ ลองนั่งดูว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้คือเลดรูม ถ้าผมขึ้นมานั่งแล้วไอ้ข้างหน้าขามันไม่ยาวพอนะครับ มันจะเหลือพื้นที่อยู่ตรงนี้ เหลือประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะ ยังพอเหลืออยู่ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระ มีที่ห้อยกับข้าวอีกแล้ว ตัวแคปมีปะวะจำไม่ได้เว้ย เราไม่เคยสนใจเลย มีที่ห้อยกับข้าวให้สองฝั่งนะครับ ที่ห้อยกับข้าวมีสองฝั่ง แล้วก็เบาะเป็นแบบกำมะหยี่ไอ้เป็นเป็นแบบผ้าเบาะเป็นแบบผ้าลำโพงมีให้สี่ตัว หน้าหลังมีให้สี่ตัว แล้วก็ที่เก็บสัมภาระก็เหมือนเดิมครับ ใหญ่มาก ก็คือเอาง่ายๆครับ ซ่อนเงินเมียได้เป็นหลายหมื่นอยู่ <laughs> อย่าหาทำนะ แล้วก็ไฟ ตรงนี้ไฟมันไม่มี คือตัวนี้น่าจะตัด น่าจะตัดระบบแอร์ระบบแบตเตอรี่ออก เดี๋ยวต้องเปิดดูเครื่องนะครับ เนี่ยก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็มีมือจับศาสดาอยู่แค่ อ่าสี่สามสามเนี่ยสามที่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของผมมันก็จะมีด้านหน้าด้วย อ่ามีด้านหน้าด้วยนะครับ ถ้าถ้าใครได้ดูคลิปผมก็จะเห็นนะครับ ด้านหลังก็มีให้นะ เบาะผมว่ามันชันไปว่ะ ผมว่าเบาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสำหรับเบาะหลัง ผมว่ามันมันมันบุ๋มไปหน่อยอ่ะ มันต้องมันต้องยกขึ้นมาอีกนะครับ ยกขึ้นมาอีก จะบอกว่าไงเนี่ยถ้าผมเป็นคนสูงนะครับ ผมเป็นคนที่แบบเอ่อร้อยร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักก็เยอะอยู่ ผมว่ามันมันเหมือนแบบ อันนี้เป็นแบบผมว่าต้องต้องยกก้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งสำหรับผมนะ อันนี้มันมีตรงด้านข้างไหมอ่า นี่มีนะครับอ่าที่วางแก้วนะครับสองตำแหน่ง แต่ด้านหลังไม่มีแอร์หลังให้นะครับ ไม่มีแอร์หลังให้ อ่า มีน่าจะมีสองแปดมั้ง อ่า มีสองแปด แล้วเข็มขัดก็จะมีทั้งหมด อ่าสามตำแหน่งนะครับ เข็มขัดมีสามตำแหน่งนะ มีปรับสูงต่ำได้ทั้งสองข้างนะครับ รุ่นใหม่ทำทำมาดีมากเลย พูดถึงเรื่องของเข็มขัดนะทำมาดี อ่าทำมาดีนะจากแม่งมันยังไม่เปลี่ยนเลย ยังใช้แบบผ้าเหมือนเดิม เยินสิครับบอกเลย อ่า ปิดเบาๆก็อยู่นะครับ ปิดเบาๆก็อยู่นะ ไปดูรุ่นมิดกันบ้าง อันนี้รุ่นน่าจะเป็นรุ่นมิดใช่ไหมอ่าสองจุดสี่ออโต้มิดนะครับ อ่า มาดูความตัวตัวที่เป็นยกสูงกันบ้าง ตัวที่เป็นยกสูง ตัวนี้ สิ่งที่มันไม่มีคือ นี่ไง มันไม่ปรับสูงต่ำเหมือนตัวเตี้ย หรือมันเป็นเพราะว่ามันเป็น cab อะเออแต่นอกนั้นเหมือนกันครับ มี power outlet อยู่สองจุดนะครับ มีตรงนี้อยู่สองจุด แล้วก็มี Air Auto ไม่ใช่ Air Auto Air ธรรมดา แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคือ มีจอขนาด แปด นิ้ว มีจอขนาด แปด นิ้ว โอ้ย ดูแลวสวยงามครับ มี <laughs> มีเหมือนกันครับ อันนี้ตัวมิดนะ เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานี่คือพวงมาลัย multifunction เหมือนกันทั้งสองอย่าง แต่เกียร์ออโต้ตรงนี้ เวลาเราจะสับเกียร์ออโต้ ถ้าเป็น สองจุดแปด มันจะให้ paddle shift อยู่บนพวงมาลัยมา แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะไม่มีนะครับ ต้องใช้วิธีการเล่นคันเกียร์ ซึ่ง ผมว่าเล่นแบบนี้ก็สนุกดี แต่ถ้าเป็นผมซื้อผมจะซื้อเกียร์ธรรมดา ผมไม่ซื้อเกียร์ออโต้นะครับ อ่า อ่า โอ้ย ไม่ไม่ไม่ อ่า ต้องปิดแน่นนิดนึงนะครับ ปิดแน่น ดูราคารถนะครับ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท อ่า ถ้าอยากดูข้อมูลก็ดูได้นะครับ โดยรวมวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่เลย สิบห้าจุดสองศูนย์ นะ นะครับ เมื่อว่าวิ่งนอกเมือง วิ่งในเมือง เจ็ดจุดสาม วิ่งนอกเมือง หกจุดสอง นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมอยู่ที่ สิบสี่ นิดๆ ส่วนภายในฮะ เปิดดูก่อนภายใน ภายในเนี่ย แอร์เหมือนเดิม มี cool box ให้เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ยกเว้น มียกเว้นไหม ผมไม่มีว่ะ ผมว่าเท่าเดิมว่ะ ด้านหลังก็เหมือนเดิม สไตล์เหมือนเดิม เหมือนตัวที่ผมใช้อยู่ เหมือนเดิมเป๊ะ เออ เดี๋ยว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  ซื้อใหม่อีกสักคันไหม <laughs> สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ สีมันสีเหมือนผมเลยแหละ สีเหมือนกันเลย สีคือสีบอลนะครับ สีบอล สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือหนึ่ง แม็ก นะครับ แม็กก็จะเป็นลายก้านแบบนี้ มันไม่เหมือนของผมนะ เหมือนกันปะ น่าจะไม่เหมือนมั้ง ตัวนี้น่าจะไม่เหมือนนะครับ เนี่ย ยางก็เป็นตัวนี้ แต่เป็นรหัส S ครับ รหัส S ก็คือวิ่งได้อยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อย่าเกินนี้นะ เออ เดี๋ยวผมไปถามร้านดู ถ้ายางดันลอปยังราคาไม่สูงมากซื้อดันลอปดีกว่า นะครับ ยอมวิ่งดันลอป และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือนี่ ไฟอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านู้นนะครับ ที่ว่า revo ตัวนั้นกับตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ เนี่ย และอย่างหนึ่งก็คือ ท้ายครับ มีไฟเหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนทุกอย่างเหมือนรุ่นผมไม่มีผิดกันชนก็เหมือนกันนะครับ และยาง ดูสิ ข้างล่างเป็นรอยกระทะเหมือนเดิม ก็ไอเสียอะไรต่างๆ ช่วงล่างยังเป็นแบบเดิมนะครับ เพราะแต่ตัวนี้มันยังเป็นสามแผ่นเว้ย สามแผ่น ที่บอกว่าเป็น อะไรนะ เป็น superflex ก็คือเอาสองแผ่นแข็งมาลอง แล้วก็ไอ้แผ่นบรรทุกหนึ่ง แล้วก็เอาใส่อันนี้ไปอีกหนึ่ง นะครับ ก็เป็นสาม แต่ผมว่าห้าแผ่นนะจบสุดแล้วสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้ สิ่งที่หายไปตรงนี้ก็คือ สัญลักษณ์ตรงนี้ครับไม่มี แต่สิ่งที่มันจะต้องคือมันจะแยกไม่ออกเลยว่าไอ้รุ่นนี้แม่งมันเป็นรุ่น mid หรือรุ่น high รุ่นอะไรไม่มีนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อน อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์สติกเกอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน อ่าแล้วก็ อ่าในส่วนอื่นๆนะครับ ผมว่ามันก็คงไม่เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนอะไรเยอะ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ ยกเว้นหัวฉีดก็เป็น ไอ อาร์ นี่ดูนะครับ คิดว่าศูนย์ถึงร้อยน่าจะน่าจะดีกว่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา เจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับ เพราะว่าเราไม่มีรถ test drive นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย